สวัสดีจ้า
จ้า
วันนี้เรามาเล่นอยู่ใน map
Brookhaven
Brookhaven อีกเหมือนเดิมนะครับทุกคน ส่วนวันนี้ผมไปนกฮูก นกฮูก นกฮูกซัมเมอร์อยู่ไหนไม่รู้อะตัวนี้มีลิงด้วย
นี่
มีลิงด้วยเจ้าลิง
หนูอยู่
เจ้ากลัวนกฮูกไหมข้าคือนกฮูกนะ
ไม่
เจ้าลิงฮะ
ฮะจริงเหรอ
ไม่กลัวเลยอะเพื่อนข้าคือนกฮูก เดี๋ยวไปหาซัมเมอร์ดีกว่าครับทุกคน
ป้าหนูอยู่นี่
บ้านหลังที่ 11ขายก๋วยเตี๋ยวซัมเมอร์อยู่ไหนอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวหารถกันนะครับ
หนูคือคนผมสีม่วงเนี่ย
ขี่ปั่นจักรยานไปเลยครับ เราคือนกฮูกนะครับทุกคน ข้าจะมาจับกินพวกเจ้าทั้งหมดใน map นี้เลย ข้าจะมากินพวกเจ้า อยู่ไหนกันอะแหวงยกล้อ
พ่อมันยกล้อได้ด้วยเหรอ
กระโดดเฉยๆ ยกล้อไม่ได้ ข้าคือนกฮูก อยู่ไหนกันหมด ข้าจะมากินพวกเจ้า ไม่เห็นมีใครเลย อยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนซัมเมอร์จ๋า ไม่เห็นเจอใครเลยครับทุกคน สงสัยเขาก็เจอ เขาจะกลัวเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นนกฮูกนะ
ถ้าเรามา
นี่นะ นกฮูกเหมือนบินมาเลยอะนี่ไง ทุกคนดูสิ เหมือนบินอะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันหมด บ้านหลังที่ 11ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเขาดูป้ายก่อนนะ อันนี้ 17แล้ว 17 อันนี้ 22 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาบ้านหลังที่ 11กันนะครับทุกคน 17 อันนี้ 18อะ เดี๋ยวนะ ถ้างั้น10 10 11ต้องอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมหาบ้านกันนะครับทุกคน ตอนเนี้ย เราจะไปบุกร้านก๋วยเตี๋ยว ได้ข่าวว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวมาขาย แล้วจะไปโซนไหนอ่ะ 11อยู่ตรงไหนครับทุกคน ตอนนี้หาก็ยังไม่เจอเลย
งั้นหนูพาไป
ดูชื่อ 11
ตอนขี่จักรยานมันเป็นแบบเนี้ย
เหมือนมันบินได้ไหม เหมือนนกฮูก
ไม่เหมือนอ่ะ
อ้าว
เพราะว่าทางบินมันจะบินโคตรสูงเลยนะ
เหรอ
ใช่ นี่อยู่ตรงนู้นอ่ะ
อยู่ตรงไหน
กันเลย นี่ไง
เจอแล้วครับทุกคน ร้านก๋วยเตี๋ยวยายหลอดจ้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปบุกกันเลยเฮ้ย นึกว่าเป็นอะไร <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปบุกกันเลย เอ้ยเจ้าลิงไงเจ้าลิงจะแบกใครมาเนี่ย ข้าคือนกฮูกไปลุยกันเลยครับ ดูที่ ข้าคือนกฮูกจะจับกินพวกเจ้าให้หมดเลย เจ้าลิงจอกจอก
ก็เรามาใกล้ดูดิ
ฮะข้าจะกินพวกเจ้า
ก็เรามาใกล้ดูดิ เรามาใกล้ดู
ข้าจับกินพวกเจ้าให้หมดเลย
เงา
เอ้ยใครอะไรยิงเราเนี่ยโอ้ยกระโดดหนีกระโดดหนี
พี่ก็หนูเอง
เอ้ยเจ้านกฮูกไม่กลัวเราเลยเหรอโอ
ไม่ก้ลัว
ยหนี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  โอ้ยไล่ยิงแล้วทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย stop ก่อน stop ทำไมก็
ไม่ยาก
ทำไมยิงข้าข้าคือปีศาจ ทำปืนแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเจ้าหนูน้อย
แต่ว่า
เราทำตัวโตได้ไหมนะนกฮูกอะเราขี่ม้าดูสิอุ้ย ขี่ม้าด้วยครับทุกคน นี่ไงนกฮูกขี่ม้าแล้วทีเนี้ย นี่ไปเลยเจ้าม้า เฮ้ยเป็นไงล่ะนี่ <laughs> โอ้ โอ้หมากระโดดโอ้ โอ้หมากระโดดโอ้ยโอ้ยกลัวเราหรือเปล่าเนี่ยไม่ใจเย็นๆเจ้าม้า โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยเจ้าม้าจะกระโดดหยุด หยุดได้แล้ว <laughs> หยุดได้แล้วเจ้าม้าโอ้ย ถ้าเจ้าหยุดเดี๋ยวข้าก็ให้กินหญ้าเลยให้หญ้าเยอะๆเลยโอ้ เฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว โอเคต้องอย่างนี้สิเจ้าม้า เดี๋ยวข้าหาหญ้าให้เจ้ากินนะเดี๋ยวข้าเอาเจ้าไปผูกไว้ตรงนี้เอาเจ้ากินหญ้าไปเลย กินหญ้ารอข้าอยู่ตรงนี้นะ จับกินให้หมดเลยย่อยนี่เจ้าหนู มานี่ซะ เจ้าหนูน้อย <laughs> นี่จะไปไหนนี่เป็นไงเจอม้าของข้านี่ เจ้าหนู ไอ้ข้าคือนกให้ใครกินซะ เฮ้ย นี่นี่ โอ้โอ้โอ้ มานี่มานี่ ไม่มีใครกลัวเราเลย เป็นไรขี่ม้าชมเมืองก็ได้ ไปกันครับเจ้าม้านี่กระโดด ไปเลยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ยคนนี้ก็ขี่ม้าเหมือนกันอ่ะ มาไปเลย ขี่รอบเมืองไปเลย ไปดูซิ มีใครอีกไหม ดูตรงทะเลดูซิ ว้าวไปเลยไปเลยดูคนนี้ขี่ม้าตามพ่อมาแล้ว มาเลยเจ้าหนูเพราะว่าพ่อกินตับแล้วไงเมื่อกี้เขาก็เลยกลายเป็นปีศาจแล้ว
ไหนขอดูหน่อย
นี่ไงเนี่ยเขาเป็นปีศาจแล้วเพราะว่าพ่อกินเขาแล้วเมื่อกี้ เขาก็เลย
เอากินมาเหรอ
ใช่กินเขานั่นแหละมาตามมาลูกน้องข้าตามมานี่เลย สมุนของข้า
พ่อลองมาหาหนูดูดิ
ตามมาเลยตามข้ามาตามมาเดี๋ยวข้าไปพาไปบุกเมือง
ก็ลองมาหาหนูดูดิ พ่อลองมาหาหนูดู
พ่อกำลังไปอยู่ มันไปทางไหนเนี่ย <laughs> ตามมาสมุน ตามมาข้าพาไปบุกเมือง ตามมาฝั่งนี้เลย มานี่เอ้า เฮ้ยสมุนของข้าไปไหน หายไปไหนแล้วไม่รู้ แล้วบ้านอยู่ทางไหนเนี่ย
ก็มาหาบ้านหนูอะ
อันนี้บ้านของใครไม่รู้
ทำไมหนูเหมือนเห็นพ่อเลยอะ
เดี๋ยวลง เหรอเดี๋ยวพ่อลงไปดูก่อน เผื่อมีใครอยู่ตรงนี้ข้าจะได้จับ
พ่อเขาจะแบนนะ
ข้าจะกลับกินเฮ้ยเขาไม่ได้ เขาล็อกประตูเขาล็อกประตูเฮ้ยเจอคนนี้แล้วเฮ้ยมานี่นะไม่ข้าจับกินเดี๋ยวนี้เฮ้ย
พ่อ
เพื่อนมานี่ มา กลัวข้าไว้เนี่ยข้าคือนกฮูกนะ ข้าคือนกฮูกปีศาจไม่ข้ากินเดี๋ยวนี้
พ่อ พ่อ
มาข้ากินซะ
ก็ดูหน้าบ้านดิ
ไม่มีใครกลัวเลย
ดูหน้าบ้านน้องโผ
น้ำโคกเหรอ ทำไมเมืองของข้าไม่เห็นมีเลยอ่ะ มันเป็นน้ำโคกเหรอ เมืองข้าไม่เห็นมีแบบนี้เลย นี่มันเมืองมนุษย์มันมีอาหารมากมายเลยนะเนี่ยอร่อยมากข้าขอกินอีกนะ
ก็กินทางสะพาน
แล้วมีเนื้อสัตว์ไหม
ฮะ
เนื้อสัตว์ข้าหิวเนื้อ ข้าอยากกินคน ข้าอยากกินมนุษย์
เดี๋ยว
มีไหมเจ้ามีไหมเจอแล้วข้าขอกินเลยนะคนเนี้ย
ไม่ นั่นคือเพื่อนหนู
เหรอ โอ้อร่อยมาก ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วเดี๋ยวข้าออกหากินก่อน
ไปกิน
ออกหาเหยื่อก่อนนะเผื่อมีเหยื่อให้เรากิน เจ้ามาว่าไงเฮ้ยเจ้ามายังไม่กินน้ำเลยอ่ะเอาเจ้ามากินน้ำสักหน่อยบอมไปยังเจ้ามา เดี๋ยวเราจะออกไปหาล่าเหยื่อกัน แม่นั่นนะเดี๋ยวเปลี่ยนม้าดีกว่าดิลองม้าสิม้าสีดำนี่ไง เจ้าม้าดำมังกร ไปลุย ไปเลย นี่บ้านใครอะเนี่ย โอเค
พ่อคราวนี้มีคนมาเต็มเลยอ่ะ
ไปเล ย เหรอ ไปเลยเจ้าม้าดินมังกร ถึงแล้วมั้งเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้ว ไป ข้าขอ
กลัวเพื่อนชายเนี่ย
สำหรับแมปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคน ไม่มีใครกลัวนกฮูกเราเลยนะครับ ใช่ไหมซัมเมอร์ ไม่มีใครกลัวนกฮูกเลย ไว้เจอกันแมปต่อไปเนาะซัมเมอร์เนาะ สำหรับแมปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน
พ่อมันต้องมีปีกด้วย
สวัสดีค่ะ
จ้า
<laughs>
哎呦我的妈！